สำหรับลูกค้าที่ใช้สว่าน Osuka มาสักพักแล้วนะครับหัวเริ่มเสียจับดอกไม่อยู่สนิมขึ้นนะครับ วันนี้เรามีหัวมาแนะนำใหม่ครับตรงนี้เลย และเรามีมาให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นเลยครับ รุ่นแรกครับจะเป็นรุ่นเดียวกับที่ติดเครื่องมานะครับ จะชื่อรุ่นว่า ดี ไอ วาย รุ่นต่อมานะครับจะเป็นรุ่นเรียกว่า Professional นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวหัวเขาจะมีความสูงที่มากกว่า ความยาวมากกว่า และรุ่นขายดีที่สุดครับ Industrial ตัวนี้เลย และรุ่นนี้นะครับวัสดุเขาจะแตกต่างจากรุ่นอื่นเพราะเขาทำมาจากเหล็กกัลวาไนซ์ พอใส่ตัวหัว Industrial เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันหล่อเท่กว่าชาวบ้านเขานะครับ เรื่องแรกก่อนจะเปลี่ยนหัวนะครับพี่ต้องขันสกรูออกมาให้ได้ก่อน พอขันเกลียวซ้ายออกมาเสร็จเนี่ยตัวสกรูตัวนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะหัวไม่ได้แถมมาด้วย พอเปลี่ยนหัวเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหัว Industrial ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ และหัวทั้ง สาม รุ่นจะเป็นขนาด สิบ มิลนะครับ และพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนสนใจหัวสว่านของ Osuka นะครับ แอดไลน์ตามนี้ได้เลย